ถ้าเราเข้าเข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรมเนี่ย นะสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม ถ้าเรามีกรรมต่อกันเนี่ยมันหนีไม่พ้นนะ
บ้างในการเป็นอยู่
ที่อยู่ได้ที่อยู่ถึงนั่นก็คือการการปฏิบัติให้ให้ถึงธรรมนั่นแหละธรรมที่ว่านี่นะ คนไม่เข้าใจโลกไม่ค่อยเข้าใจ จริงๆแล้วมันก็คือการเข้าพบ การรู้แจ้งการเห็นเข้าไปเห็นจิตของตนเอง จิตเดิมแท้ ที่บริสุทธิ์จิตเดิมแท้ที่ผ่องใสจิตเดิมแท้ที่ประภัสสร คือธรรมแท้คือว่าจิตเป็นพรหมเป็นจิตจิตเป็นเทวดาพระอรหันต์ก็คือจิตเดิมแท้นั่นแหละที่เราเข้าไปพบ พระพุทธศาสนาพุทธศาสนาใช้คำว่าจิตพุทธะผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานจิตพุทธะเนี่ยมันอยู่ในตัวคนทุกคน ฉะนั้นการค้นพบ จิตการค้นพบพุทธะนะการค้นพบธรรมแท้เนี่ย มันก็คือ นะการเข้าไปเห็นจิตตนเอง เมื่อเห็นจิตก็คือเห็นธรรมเมื่อเห็นธรรมก็คือเห็นพุทธะ คือไอ้ตัวสติเนี่ยมันเป็นตัวระลึกรู้ มันจะมาพร้อมกับสัมปชัญญะสติระลึกรู้สัมปชัญญะรู้สึกตัวทั่วพร้อม
ครับ
แต่ไอ้ที่เรียนมาไอ้ที่ต้องจำมามันก็คือเป็นข้อมูลเป็นวัตถุดิบเป็นแผนที่ เวลาเราไปปฏิบัติเนี่ย เราจะปฏิบัติอะไรเช่นว่าเราบอกว่า เอ่อ เราจะเอาชนะกิเลส ต้องชนะกิเลสข้อไหนท่านก็บอกว่าเอาชนะนิวรณ์ห้า นิวรณ์ห้าคืออะไรกามฉันทะพยาบาท ถีนมิทะอุทธัจจะวิจิกิจฉาห้าข้อเนี่ย อันนี้คือข้อมูลคือวัตถุดิบเวลาเราได้ข้อมูลตัวนี้ท่องจำตัวนี้มาเราก็เอาไปเทียบเคียง แต่สิ่งสำคัญคือต้องลงไปปฏิบัติ ฉะนั้น หลวงพ่อพุทธานิโยวัดป่าสารวัน นะสอนอาตมา บอกอยากรู้จักธรรมะใช่ไหมอยากพ้นทุกข์ใช่ไหมท่านถามนะใช่แล้วก็บอกเอาพุทโธคำเดียวพอ <laughs> ปฏิบัติกันเนี่ยถ้าบอกว่าเราจะทำอานาปานสติ นะ เราจะมีสติสัมปชัญญะ เนี่ยซึ่งครูบาอาจารย์กรรมฐานก็มักจะใช้คำนี้ เป็นเป็นหลัก มันก็แค่เข้าไปหาสติให้เจอเท่านั้นแหละ
อืม
<laughs> เคล็ดลับมันเลย เช่นคุณจะ หาสติจากไหนจากลมหายใจเข้าพุทลมหายใจโทออกเนี่ยดูลมเข้าลมออกเนี่ย คุณทำให้ได้ห้านาทีต่อเนื่องนะทำให้ได้สามสิบนาทีต่อเนื่อง นี่ฮะมันจะเกิดสติเกิดตัวรู้เกิดสมาธิเกิดปัญญาแล้วมันจะพัฒนาองค์ความรู้ ต่อไปของมันเอง ใช่ไหม เนี่ยเส้นทางเดินมันมีอย่างเงี้ยแต่ปัญหาคือว่าเราไม่ค่อยได้ทำกัน แต่หลักมันก็คือดูลมหายใจเข้าหายใจออกนั่นแหละ
อืม ครับ
ทีนี้ ก็มันจะมี เคล็ดลับอยู่นิดเดียวก็คือว่า ทำให้จริง ทำให้จริงคืออะไร ต่อเนื่อง ตลอดวันตลอดคืนนั่นน่ะ ปัญหาว่าเราทำจริงหรือเปล่า เฮ้ยทำสามสิบนาทีก็เหนื่อยเมื่อยละไม่เอาละหนึ่งชั่วโมงไม่เอาละวันหนึ่งไม่เอาละอะไรเงี้ย มันไม่ได้ไง คือของจริงมันต้องทำจริงเพราะว่าไอ้พลังงานของจิตก็ดีพลังงานความรู้ก็ดีมันอยู่ข้างในของเรา นะฮะ ผู้ประสบความสำเร็จเนี่ยจะมีจิตเป็นสมาธิเป็นสิ่งสำคัญเลยเป็นฐานเลย สมาธิงภิกขเวภาเวทะสมาหิโตยถาภูตังปชานาติ ชนทั้งหลายผู้มีจิตเป็นสมาธิ ย่อมรู้ตามความเป็นจริงย่อมประสบความสำเร็จ อาตมาไปออกรายการ ทีวีช่องแปดเลยนะ ถามผู้ที่เข้ามาร่วมรายการสนทนานะนะถามว่าปัจจุบันคุณอยู่ที่ไหน เขายังตอบไม่ได้เลยอ้าวก็บ้านยังไงปัจจุบันบ้านนั้นคืออดีตแต่ไม่ใช่ปัจจุบัน <laughs> ถ้าถามว่าปัจจุบันนี้เราอยู่ที่ไหนจิตจิตของธรรมะจิตของผู้ปฏิบัติเนี่ย คำว่าอยู่กับปัจจุบันเนี่ยมันต้องอยู่กับจิตอยู่กับตัวสติสติอยู่ที่ไหนอยู่ที่ลมหายใจลมหายใจเข้ารู้ลมออกหายใจออกรู้นี่คือตัวปัจจุบันคำว่าสติเนี่ยคืออยู่กับตัวเองอยู่กับปัจจุบัน นะฮะสติความระลึกได้สัมปชัญญะคือรู้สึกตัวทั่วพร้อม เนี่ยเคล็ดลับมันอยู่ตรงเนี้ย หาตรงนี้ให้เจอแล้วอยู่กับอยู่กับมันตรงเนี้ยแล้วมันจะนำไปสู่พลังงาน ธาตุรู้ของในในในตัวเราเอง
อืม
พระไตรปิฎกเนี่ย แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เนี่ย พระพุทธเจ้าสอนร้อยคนพันคนหมื่นคน เพื่อแก้ปัญหาแต่ละคนการปฏิบัตินี่นะถ้าผู้หวังความเจริญก้าวหน้านี่นะ ถ้าอย่างครูบาอาจารย์ท่านชี้ให้เนี่ย อานาปานสติ ทำให้จริงเนี่ยพุทโธทำให้จริงแล้วเราลงมือทำอนาคตคืออนิจจังทุกวันนี้มีคนตามไล่บี้บอกว่าเมื่อไหร่จะสึกเมื่อไหร่จะสึก <laughs> นะเขาเอา
แต่ท่านก็ยังอยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้
เออเขาเอากฎเอากฎของคณะสงฆ์มันไม่ใช่กฎของธรรมวินัยของพระเจ้านะกฎว่าเราไม่อยู่วัดนะฮะเร่ร่อนไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งเนี่ยเจอเมื่อไหร่ให้จับสึกอย่างเงี้ย เนี่ยคือคือเขาพอเขาเห็นพอเขาขัดแย้ง เขาเรียกหรือว่าเรียกอย่างหนึ่งว่ามารผจญ นะฮะ ศัตรูคิดร้ายมุ่งร้ายทำร้ายเนี่ย เรา เราไม่รู้ว่าเราอยู่ด้วยบุญด้วยบารมีอยู่ด้วย กรรม ที่มันมันมีต่อเนื่องกันเนี่ยมีการ กระทบกันเนี่ย ไม่รู้ว่ามันจะจบลงตรงไหน
อืม
อันนี้ก็เป็นเรื่องของบุพกรรม เราก็ปล่อยไปตามเหตุตามปัจจัยฉะนั้นถามว่าพอเราบอกว่าเราจะ อยู่ในร่มกาสาวพัสไปได้ยาวนานแค่ไหนตลอดไปหรือไม่เราก็ตอบไม่ได้ก็อยู่กับปัจจุบันเนี่ยขณะนี้เวลานี้พูดดีคิดดีทำดีไปในสู่สถานที่ดี ทำประโยชน์เกื้อกูลต่อตนเองต่อโลกต่อสังคมต่อสรรพสัตว์ นั่นแหละอยู่กับปัจจุบัน เนี่ย ถ้าทุกคนทำได้อย่างนี้มันก็มีความสุขนะ ไม่มุ่งร้ายต่อกันไม่คิดร้ายต่อกันไม่ประทุษร้ายต่อกัน แต่ในโลกแห่งความเป็นในโลกแห่งสังคมมันในในความเป็นจริง เราทำได้ไหม เพราะมันก็ทำไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าใครพูดร้ายใครคิดร้ายใครจองร้ายเราและใครมุ่งร้ายต่อเรา และกำลัง นะวางแผนประทุษกรรมเรา เรื่องนี้เนี่ยถ้าเราเข้าเข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรมเนี่ย นะสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม ถ้าเรามีกรรมต่อกันเนี่ยมันหนีไม่พ้นนะ แต่ถ้าเราไม่มีกรรมต่อกันหรือกรรมเรากุศลเราบารมีเราสูงส่ง ว่ากรรมนั้นก็ไม่สามารถส่งผลหรือทำร้ายเราประทุษร้ายเราได้ยกให้เป็น กฎแห่งกรรม เนี่ยแล้วเราก็จะสบายใจ แล้วทุกวันทุกเวลานาทีเราอยู่แล้วก็อย่างที่บอกพูดดีคิดดีทำดีเป็นประโยชน์ต่อตนเองต่อโลกนะฮะ แค่นี้ก็พอแล้ว แล้วว่าสร้างเหตุดี ผลมันก็ต้องดี สร้างเหตุร้ายผลมันก็ต้องร้าย มันมันต้องเข้าใจหน้าที่นะ หน้าที่ของมาร นะหน้าที่ของศัตรูมันต้องพูดร้ายคิดร้ายทำร้ายมุ่งร้าย นะฮะ หน้าที่ของเรา ถ้าเราจะไม่ให้เขามุ่งร้ายคิดร้ายทำร้ายเราก็ต้องพูดดีคิดดีทำดี สร้างกุศลสร้างบารมีให้สูงส่ง จนกระทั่ง มารเนี่ยไม่สามารถทำอะไรเราได้
แล้วทำไม
มันเหมือนอุปมาก็เหมือน เด็กอนุบาล นะฮะจะมาต่อตีกับผู้ใหญ่เนี่ยมันก็สู้กันไม่ได้
แล้ว
ใช่ป่ะ
แล้วเราจะสามารถมองเขาเป็นมิตรได้ได้ไหมครับ
เอ่อ ก็อย่างที่บอกอ่ะ เมื่อจิตเราเป็นกุศล พูดดีคิดดีทำดี ต่อทุกคนทุกคนทุกแห่ง ไม่ว่ามิตรไม่ว่าศัตรู จิตเราเป็นกุศล เป็นความดีอยู่แล้วบริสุทธิ์อยู่แล้วผ่องใสอยู่แล้วไม่มุ่งร้ายไม่คิดร้ายอยู่แล้ว เป็นเครื่องเป็นธรรมเป็นเครื่องอยู่อยู่แล้ว มันก็เป็นคำตอบอยู่ในตัว นะส่วนเขาคือคือเราเราทำดีเนี่ยใจเราก็ผ่องใสใจเราก็เป็นสุขส่วนศัตรู นะคู่อาฆาตคู่เวรคู่กรรมเนี่ยเขามุ่งร้ายคิดร้ายเขาก็อยู่ร้อนนอนทุกข์